นั่นในแง่ของความเป็นจริงที่เราพยายามทำตอนแรกเนี่ยเราเพื่อกู้ช่วง เอาถนนกลับมาแต่ถ้าถนนกลับมาแล้วเนี่ยเรื่องการรื้อถอนหรือไม่เนี่ยก็ต้องมาประเมินอีกทีหนึ่งเพราะเขาเป็นอาคารใหม่ถูกไหมซึ่งปรากฏว่าตอนนี้กระบวนการมันเกิดการเสียหายเพิ่มเติมมันก็เลยต้องมารื้อถอนก่อน บางทีเราไปไปแก้อาจจะเสียค่าใช้จ่ายมากกว่าทำใหม่ด้วยซ้ำพยายามไปแก้ปะผุอะไรอย่างนี้นะได้ของที่ไม่เหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องคุยกับทางตำรวจต่อไป แต่คิดว่าโอกาสที่จะรื้อทั้งอาคารก็มีสูงครับคืองบประมาณของตึกนี่ สี่สิบล้านมั้ง ก็คือตึกที่เขาสร้างเขางบเขาเพิ่งสร้างใหม่ เดี๋ยวต้องคุยอีกทีนะแต่ก็ต้องมีผู้รับผิดชอบอาจจะเป็นบริษัทประกันเป็นรฟมหรือเป็นเป็นผู้รับจ้างแต่ยังไม่มีร่องรอยนะแต่ยังไม่มีร่องรอย แต่ให้เฝ้าระวัง ไม่มีโพรง ยังยังดีอยู่แต่มันอยู่ห่างไปหน่อยนึงนะครับแต่ก็มีการติดตั้งเขาเรียก inclinometer ตัววัดความเอียง มีการมอนิเตอร์อยู่ก็ยังไม่มีอะไรแต่เพื่อความระมัดระวังถ้าผมว่าหน้าที่ของเราตอนนี้คือพยายามคาดการณ์ปัญหาแล้วก็พยายามป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดนะเรื่องรื้อไม่ไม่น่ามีปัญหานะเรื่องรื้อแต่เรื่องด้านล่างก็คงต้องดูเรื่องระดับน้ำด้วยครับซึ่งอันนี้ก็ให้ทางรฟมกับผู้รับจ้างเป็นผู้ควบคุมว่าต้องให้ดูดน้ำเมื่อไหร่ก็ให้แจ้งทางรฟทางกทมมาแล้วก็ช่วยดูดให้มีประเด็นหนึ่งคือมีท่อประปาที่อยู่ออกไปหน่อยหนึ่งก็ต้องระวังเพราะการประปาแจ้งให้ระมัดระวังด้วยเรามีท่อขนาดเก้าร้อยมิลลิเมตรที่อยู่ตรงบริเวณสี่แยก ซึ่งมีน้ำแล้วก็มี pressure สูงอยู่แล้วนั่นก็ได้แจ้งทางผู้รับเหมาไปแล้วว่าให้ระมัดระวัง ท่อประปาตัวนี้ด้วยครับ ก็จะมีห้องแถวตรงหัวมุมซึ่งประเมินแล้วยังไม่มีอะไร เคลื่อนไหวนะสภาพก็ยังดีอยู่เพราะมันอยู่ห่างไปหน่อยหนึ่งก็ให้เฝ้าระวังตรงห้องแถวตรงหัวมุมนี้ด้วยปัจจุบันก็ยังไม่มีคนเข้ามาอยู่แล้วก็ยังให้ที่พักพิงอยู่ครับก็เราก็มอนิเตอร์ตลอดนะอันไหนที่มีความเสี่ยงเราก็ให้ออกหมดแล้ว ใช่อันนี้ดูแลอยู่ซึ่งอันนี้ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของทางผู้รับจ้างด้วยนะเช่นเดียวกับตำรวจนะตำรวจที่ต้องหาสถานที่ใหม่ ชั่วคราวทางผู้รับจ้างก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องค่าเช่าอะไรต่างๆด้วย